สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเครื่องขุด Bitcoin ไม่ใช่นะ เป็นเครื่องขุด Ethereum Classic นะครับ ตัวนี้นะฮะมาอยู่กับเครื่องขุดอีกแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาดูการลงทุนหลาย ๆ รูปแบบเลยนะฮะ วันนี้เราก็มารีวิวนะครับ การใช้งานเจ้าเครื่องนี้นะครับ รุ่น iPollo นะครับ iPollo นะครับ ตัว Classic นะครับ Plus Wi-Fi นะ ตัวนี้ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เล็กๆเบาๆอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเท่าหัวนะ พัดลมข้างหน้า 2 ตัวนะครับ เป็นระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ตัวข้างหลังเป็น ระบายความร้อนนะครับ เป็นช่องลมนะครับ แล้วก็มี ที่เสียบนะครับ ตัวของไฟนะ6 pin 2 รูนะครับแลน1รูนะครับ SD card 1รูไม่ต้องเสียบก็ได้นะฮะ แล้วก็ไฟ status false กับ normal นะครับ แล้วก็ IP report นะครับ เป็นปุ่ม ไว้หา IP ของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ปุ่ม reset นะครับ ไว้ reset เครื่องนั่นเองนะ เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วเครื่องนี้นะฮะ มันขุดได้แค่ไหน รายได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันนะฮะ แต่เรามาดูอุปกรณ์ให้ครบก่อนนะ อุปกรณ์ต่อมานะครับ ที่เราต้องมี นะ จริงๆเขาแถมมาให้แล้วล่ะนะครับ เป็น ตัว power supply นะครับ ไว้จ่ายไฟให้กับเครื่องนะ มี 6 พิน 2 หัวนะครับ ต้องใช้ 2 หัวนะ เพราะว่าตัวนี้กินไฟประมาณ 200 วัตต์นะ หัวหนึ่งควรจะประมาณ 150 วัตต์กำลังดีนะครับ ใช้ 2 หัวก็พอเหมาะพอดี นะครับ เราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ด้านหลังนี้นะฮะ เสียบง่ายๆนะครับ ตัวนี้เสียบไม่ยากนะครับ เดือยๆนะให้ตรงกับร่องนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันดูเดือยให้ตรงกับล็อกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ สองเส้นแบบนี้นะ ง่ายๆเลยนะครับ สามารถติดตั้งเองได้นะครับ ไม่ปวดหัวนะครับ ตัวนี้ ขนย้ายง่ายนะครับ ยกไปทั้งชุดอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะถอดก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ ตัว ของเสา Wi-Fi เขาก็แถมมาขันเข้าไปแค่นี้เอง แล้วก็ปรับขึ้นมาแค่นี้นะฮะ เสร็จเรียบร้อยเลยนะฮะ อีกเส้นหนึ่งที่ควรจะเสียบนะครับ ก็คือแลน นะครับ เราก็ต้องมีสายแลนนะ จริงๆตัวนี้ไม่มี Wi-Fi ก็ได้นะครับ แต่ว่าควบคุมผ่านแลนจะง่ายและเสถียรสุดนะครับ ก็เอาสายแลนนะครับ เสียบเข้าไปก่อนนะฮะ แค่นี้เองนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว พร้อมขุดเลยนะฮะ เราก็ เตรียมนะครับ แหล่งจ่ายไฟก็คือปลั๊กไฟนั่นเองนะครับ ไว้เสียบปลั๊กนะ อีกเส้นหนึ่งนะครับ เสียบเข้าที่ตูด power supply นะครับ มันจะมีหัวแบบนี้นะ มันมีล็อกของมันอยู่แล้วแหละ กลับด้านไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เสียบไม่เข้านะครับ เสียบด้านนี้ นะ เครื่องก็จะทำงานแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเราปิดสวิตช์ก่อน เราไปดูรายได้ของเครื่องกันนะครับ รายได้ของเครื่องนะครับ ตัวนี้นะ เราใช้มี2เว็บนะครับที่แนะนำในการเช็ครายได้นะครับ เว็บแรกนะครับก็เว็บ Asics Value นะครับผมไว้สำหรับเช็ครายได้ แบบ มีทั้งรายเดือนรายปีนะว่าได้เท่าไหร่ เดือนละ 3.39 เอ้ยปีละ 3.39 ดอลลาร์ เดือนละ 3,500 อะไรประมาณนี้นะครับ 3,600 แล้วตอนนี้นะครับ ดอลลาร์ขึ้นนะ เราก็คำนวณนะครับ เอา 101 นะครับ .68 นะครับคูณ ด้วย 35.4 นะตอนนี้นะครับ ก็จะนะครับ ได้นะครับอยู่ที่ ราวๆนะครับ 3,600 บาทนะครับต่อเดือน นะฮะ ในเรทนี้ 3,600 ต่อเดือน 3,600 นะครับ เราราคาเครื่องนะครับอยู่ที่ 69,000 นะ 68,900 นะครับ หารด้วย 3,600 ก็จะออกมาอยู่ที่ 19 เดือนคืนทุนนะครับ อันนี้คือแบบ ยังไม่หักค่าไฟนะ ก็จะเห็นเยอะหน่อยนะครับ ค่าไฟตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 600 ต่อเดือนนะครับ หรือบางที่อาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะครับ แล้วแต่ มิเตอร์นะครับ ก็จะอยู่ออกมาประมาณ 23 เดือนก็คือยังไม่ถึง 2 ปีนะครับ คืนทุนแล้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเครื่องที่ขุดคืนทุนเร็วใน รุ่นอื่นๆนะครับ ก็ถือว่าเร็วแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะ ก็ค่อนข้างสูงนะครับ 3,000 นะครับ ปีหนึ่งก็30ก็คูณ 12 ไปนะครับ ต่อปีนะครับ ก็จะอยู่ที่ 36,000 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ หารด้วย 36,000 นะครับคูณ100หารด้วย 36,000 นะครับ ก็จะออกมา ประมาณนะครับ เอาใหม่นะครับ คูณผิดนะครับ เอา 36,000 คูณ100นะครับ หารด้วย 69,000 นะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะต่อปีนะครับ รายได้ของเขานะ เจ้าตัวนี้นะ โอเค ถือว่า ไม่น่าเกลียดนะครับ รายได้พอได้นะ เดี๋ยวลองขุดกันดูนะครับ เปิดเลยนะ โอเค เครื่องทำงานแล้วนะครับ อาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับ แต่ไม่ดังมากนะครับ ลมเนี่ยเป็นการดูดออกฝั่งนี้นะครับ เป่าออกฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นลมดูดเข้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใคร จะเป่านะครับ สามารถ ต่อนะครับ ออกหน้าต่างหรือออกอะไรได้เลยนะฮะ โอเคนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ เข้าไปในเว็บนะครับของเขาหลังจากเครื่องทำงานนะครับ เสียงจะเบาลงนะครับ แล้วก็ตัวของเครื่องนะครับ ก็จะเป็นไฟ status สีเขียวนะครับ จากสีแดงนะฮะไฟแรงต้องขึ้น2ดวงอย่างนี้นะฮะเครื่องทำงานแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับ หน้าเว็บของเขากันนะฮะการหาหน้าเว็บนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน2แบบนะฮะแบบแรกนะครับ ใช้โปรแกรมพื้นฐานของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือตัวของ IP Advanced IP Scanner นะครับไว้สแกนหาเครื่องนะครับ อันนี้คือแบบแรกนะไม่ใช่เป็นโปรแกรมพื้นฐานหรอกโปรแกรมที่เราโหลดเองหาที่ไหนก็ได้นะครับ มานะครับ แล้วก็กดสแกนนะครับ ก็จะเห็น IP มากมายนะครับ ที่เราใช้อยู่นะครับเราก็หาที่เป็นสีฟ้าๆแสดงว่ามันทำงานอยู่นะครับ แล้วก็หาตัวของเครื่องนะครับ ที่เป็นชื่อคล้ายๆเครื่องหรือชื่อภาษาชื่อเป็นโรงงานจีนอะไรประมาณนี้นะครับ บางทีก็จะมีลูกศรอยู่ด้านหน้านะเป็นตัวชี้นะครับ ว่าเป็นเครื่องไหนนะครับ เราก็สแกนมาระดับหนึ่งนะครับ ก็เริ่มมีลูกศรขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้น่าสงสัยสุดนะครับ ว่าเป็น IP ของเครื่องนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับก็เป็นชื่อแบรนด์จีนนะครับแล้วก็มีหน้าเว็บนะครับของเครื่องด้วยนะครับ เราก็คลิกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการล็อกอินนะครับของ iPollo นะครับนะก็เป็นวิธีการหา IP แบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของ tool ของเขาบ้างนะครับ ว่ามี tool อะไรในการหาเครื่องบ้างนะครับ tool ของเขานะครับก็คือตัวเว็บนะครับ iPollo นะครับ Page Tool นะครับ เราก็เปิดเข้ามานะครับ ก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ เราก็กดโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เราโหลดมานะก็จะมี 2 ตัวนะครับ iPollo Tool กับ Show IP นะครับ แล้วก็ทำการนะครับ เปิดขึ้นมานะครับแตกไฟล์ก่อนนะครับ แตกไฟล์ ใช้โปรแกรมแตกไฟล์นะครับ อะไรก็ได้นะ แล้วแต่ที่เราใช้อยู่นะครับ ในการแตกไฟล์ออกมานะครับ ก็จะออกมา Show IP แล้วก็ iPollo Tool นะครับ iPollo Tool เนี่ยก็เป็นโปรแกรมนะครับในการมอนิเตอร์เครื่องนะ เราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ก็จะมาเป็นแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันภาษาจีนนิดนึงนะครับ วิธีใช้ตัว tool นะครับ ก็ทำการใส่ IP เข้าไปนะครับ จุดอันนี้ใช้จุด5นะของเรานะ แต่ที่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ IP จากไหนนะครับ จากเราสแกนเนี่ยนะครับนะฮะประมาณนี้นะ เราก็ใส่ IP ลงไปนะครับจุด5.100นะครับ จนถึง 250 นะครับ แล้วก็ add เข้าไปนะฮะ T เดี๋ยวนะครับ ใส่ผิดนะครับ มันต้องเป็นจุด5เหมือนกันนะ โอเค ก็จะ add เข้าไปนะครับ add เสร็จนะครับ แล้วก็ ติ๊กในการใช้งานนะครับ แล้วก็กดนะครับ run ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับว่าเจอ 1 ตัวนะครับ ตอนนี้แรงขุดยังไม่ขึ้นนะงั้นเจอตัวเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นโปรแกรมนะครับในการหา IP เหมือนกันนะครับ โชว์ IP นะฮะก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วเราก็อาจจะต้อง และอาจจะมี IP โชว์นะครับ แต่เนี้ยจะโดนบล็อกเลยสักอย่างนะครับ เลยขึ้นภาษามั่วนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะใช้ตัวนี้นะครับกับตัวนี้ก็ได้นะครับ ในการค้นหานะครับ ตัวเครื่องนะ เรียบร้อยนะครับ ในการหา IP เครื่องแล้วนะครับ ก็ล็อกอินกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่เว็บไซต์ของเครื่องกันเลยนะฮะตัวนี้นะครับที่เป็น 206 นะครับ เราก็พิมพ์ password นะครับ ก็คือ root เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ root แล้วก็ล็อกอินนะครับ ก็จะเห็นเครื่องนะครับกำลังทำงานอยู่นะฮะเครื่องก็เริ่มทำงานไปแล้วนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ รอบพัดลมนะ 5,000 กว่ารอบนะครับ เสียงก็เดี๋ยววัดให้กันดูอีกทีหนึ่งนะเสียงเท่าไหร่นะครับ เครื่องเนี่ยค่อยๆเริ่ม run นะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ วิธีตั้งค่านะฮะมีอะไรบ้างนะ ก็มีหน้าแรกนะครับ overview ดูแรงขุดนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับในการ reject นะฮะไอตัวพัดลมนะครับ อุณหภูมิ แล้วก็ตัวนี้บอกเฟิร์มแวร์บอก IP นะครับ บอก time stamp นะฮะก็มีตัวของ overview นะครับ ในการบอกข้อมูลนะครับ ของเครื่องครับแล้วก็หน้าแรกนะฮะก็ไปหน้าถัดไปนะครับ ก็เป็น information นะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับต่างๆ เกี่ยวกับเครื่องนะครับ อาจจะโหลดนานนิดนึงนะครับข้ามไปก่อน เดี๋ยวเราไปหน้าอื่นก่อนนะครับ ก็เป็นหน้าของ การ config เครื่องนะครับ ผ่านตัว Pool นะครับ แล้วก็ worker ของเครื่องนะครับ แล้วก็หน้าต่อไปนะครับ เป็นการตั้งค่าพัดลมนะครับ จะปรับ auto ก็ได้หรือ manual ก็ได้นะครับ เพื่อจะตั้งนะครับ speed ของพัดลมนะครับ เป็นรอบที่เราต้องการนะฮะ แล้วก็หน้าของ Wireless นะครับ ก็จะสามารถตั้งของ Wi-Fi นะครับ ของเจ้าเครื่องได้นะครับ ตอนนี้ Wi-Fi ของเครื่องเป็นID ชื่อ iPollo นะครับ Password ก็คือ Password นั่นเองนะฮะ ตัวเล็กหมด Running log นะครับ ก็คือเป็น log การทำงานของเครื่องนะครับ ว่าเครื่องทำงานเป็นยังไงนะครับ Running start ก็คือเป็น log การ start ของการทำงานนะครับ Error log ก็คือเครื่องมี error อะไรไหมนะครับ ต่อมาก็เป็นการเปลี่ยน password นะครับ เป็น password change นะครับ ก็คือใส่ password เก่า password ใหม่นะครับ เพื่อเปลี่ยน แล้วก็ตัวนี้เป็นการ flash firmware นะครับ ก็คือเป็น flash upgrade เดี๋ยวเรา config ก่อนแล้วค่อยดูต่ออีกนิดนึงนะครับ เราไปสมัครตัว F2 Pool ไว้แล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่ F2 Pool นะครับ สมัคร login ให้เรียบร้อยนะฮะ หลังจาก login นะครับ เครื่องเสร็จนะครับ ตัวนี้เครื่องนะฮะiPollo นะครับ ก็ login สมัครเสร็จก็ login เข้ามานะครับ เป็นแบบนี้นะ เราก็ใช้ user นะครับ ที่เป็น etc นะ ตัวนี้กด etc นะครับ เลือกเป็น etc แล้วก็เลือกเป็น user ที่เราต้องการนะครับ อันนี้เราอาจจะไปตั้งก็ได้หรือเอา user default มันก็ได้นะครับ copy นะครับ ไปใส่นะฮะ แต่เราจะใช้ user ที่เราตั้งขึ้นมานะครับ เป็น t 105540นะครับ dot ด้วย v1 p นะฮะ v1 mini p แล้วกันนะฮะ แล้วก็ก๊อปช่องเลยนะครับ ทั้ง3ช่องนะ พอวางเสร็จนะครับ ก็ใส่ตัวของ URL นะครับของ F2 Pool นะครับ ที่เขาให้มานะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็มา copy นะครับ copy ตัวนี้นะ ไปใส่ใน pool แรก แล้วก็ copy อันนะครับ ไปใส่ใน pool ที่2นะไปใส่ใน pool ที่2นี่นะครับ อันสุดท้ายอาจจะเป็น pool in เหมือนเดิมก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ แล้วเราก็กด save and apply เลยนะครับ ก็จะเริ่ม save pool ใหม่ แล้วก็ run ทำงานนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย มันก็จะไป connect pool ใหม่นะครับ หน้านี้มีอะไรบ้างนะครับ มีการ config pool แล้วใช่ไหม ก็สามารถ fix IP ได้ด้วยนะครับ ตั้ง IP fix ได้นะ แล้วก็อันนี้ save ไม่ผ่าน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ save and apply ไม่ได้ ลอง save ธรรมดาก่อนนะครับ แล้วค่อย apply ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ ค่อย apply นะครับอ้อนะ ต้องเปลี่ยนเป็น DHCP ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะ save ตัวของ IP ไม่ได้นะครับ งั้นเรา save ใหม่นะหลังจากที่เราใส่ขอแก้นิดนึงนะครับ เป็น URL นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เป็นตัวของ worker นะครับเราจะใช้ worker default เลยนะครับ ที่เขาให้มา แล้วก็ทำการ save นะครับ ก็หลังจากหมุน save เสร็จนะครับ เราก็มาที่ save และ apply นะครับ แล้วเราก็ save apply นะ save apply เสร็จเครื่องก็จะ run นะ พอเรา save นะครับ แล้วก็ apply นะครับ มันก็จะโหลดนะครับ starting นะครับ config ที่เราตั้งไปนะฮะก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันเข้ามา run เป็น pool ของเราที่เป็น M2 pool แทนนะครับ หลังจาก run เสร็จนะครับ มันก็จะใน config change เปลี่ยนแล้วนะครับ เครื่องก็จะดับแบบหนึ่งก็เข้ามา ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเข้ามาในการ config นะครับ เครื่องนะครับ มันก็จะมาดู status ที่ตัวของ pool ขึ้นมาเป็นตารางนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นเครื่องตัวของ account ที่เราตั้งนะครับ แต่ว่าแรงขุดเฉลี่ยจะยังไม่ขึ้นนะ ต้องรอเครื่องมัน run สักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็จะกลับมาขึ้นนะฮะ เราก็ไปดูที่ running นะครับ แรงขุดก็ค่อยๆขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราย้อนกลับดูโปรแกรมนี้ใหม่นะ จริงๆโปรแกรมไม่ได้ค้างนะครับ โปรแกรมเปิดขึ้นมาเสร็จนะครับ ก็ run as admin นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการกดปุ่มนะครับ ตัวนี้ปุ่มด้านหลังนะฮะ ให้ไฟมันกระพริบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับ ก็คือเป็นการค้นหา IP นะครับ IP ก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้าคอนโซลนะครับว่า Wi-Fi IP นี้นะครับ แล้วก็ตัว LAN นะครับ IP นี้นะครับ ก็บอกเลยนะครับว่า IP อะไรประมาณนี้นะครับ ระหว่างรอแรงขุดขึ้นนะครับ เนี่ยเราลองดูนะครับ เรากดปุ๊บขึ้นปั๊บนะครับ นี่เห็นไหมกดปุ๊บขึ้นเลย นะครับ แต่ตอนรอบแรกต้องกดค้างนานหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูการกินไฟกันนะครับ ว่ากินไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ก็กินไฟนะครับ จะอยู่ที่ 261 วัตต์นะก็คือเป็นการกินไฟของเครื่องนี้นะฮะก็คือ 261 วัตต์นะ262 วัตต์แล้วตอนนี้ประมาณนี้นะฮะ258 วัตต์แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับของการกินไฟนะครับ แล้วก็ เราอาจจะมาวัดเสียงกันด้วยนะครับ เสียงของเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้ตอนมันเร่งเครื่องแรงสุดนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 67 เดซิเบลนะครับ อยู่ที่ 67 เดซิเบล นะ ในใกล้ๆกับตัวเครื่องนะครับ ถ้าห่างจากตัวเครื่อง ห่างจากตัวเครื่องประมาณฟุตหนึ่งนะครับ อยู่ที่ 60 เดซิเบล นะครับ เจ้าตัวเครื่องนี้นะ โอเคครับประมาณนี้นะฮะ เจ้าตัวเครื่อง ตอนนี้ครับ เครื่องก็ run นะครับ แรงขุดเข้ามาใน pool แล้วนะครับ ตอนนี้นักขุด 15 นาทีนะครับ อยู่ที่ 192 นะครับ M แล้วนะฮะรอดูต่อไปสักหนึ่งนะครับ มันก็จะค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ กราฟที่เครื่องอาจจะยังไม่ขึ้นนะฮะ กราฟค้างอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูนะ แต่ตอนนี้แรงขุดเข้ามาในระบบแล้วนะฮะ แรงขุดตอนนี้นะครับ ก็ขึ้นมาที่ 247 แล้วนะครับ MH นะฮะ ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ บางที ตัวเว็บมันมีค้างบ้างนะครับ เดี๋ยวรอ refresh นะฮะ ก็ดูใน pool ได้นะครับ ตอนนี้แรงขุดก็ขึ้นมา 262 แล้วนะครับ ก็ค่อยๆขึ้นไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองรอดูสักพักนะครับ แรงขุดนะครับ ตัวนี้ก็iPollo นะครับ V1 Plus นะฮะ ก็พุ่งขึ้นไปถึง 320 mH ได้เลยนะฮะ ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะ แต่ค่าเฉลี่ยมันก็จะลงมาประมาณสัก 270 280 ประมาณนั้นนะครับจะมี ขึ้นลงบ้างนะฮะ มีสวิงขึ้นลงบ้างนะครับ ตัวนี้ แต่เดี๋ยวมันก็ลงมาประมาณ 280 นะครับ แต่นี้เราเปิดไม่ถึงชั่วโมงนะครับ มันก็ใกล้เคียงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม Jay BitcoinMiner สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ